สวัสดีเพื่อนๆครับผม Vee Investor Man นะครับวันนี้นะครับ ผมจะมา พรีวิวนะครับการ รับรายได้จากกระเป๋า Tronlink นะครับโดยที่ผมทำการตลาดของ Ox Cash นะครับก็มีรายได้เข้ามานะครับวันนี้เดี๋ยวมาตรวจรายได้กันนะครับว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ก็เข้ามาที่ app Tronlink นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกไป เดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า app Tronlink อยู่ตรงไหนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ app Tronlink ตัวนี้นะครับก็เข้ามานะครับเมื่อเข้ามานะครับหน้าตาของ app Tronlink จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับรายได้240 TRX นะครับเดี๋ยวผมจะเอา240 TRX นี้นะครับก็คือจำนวน16เหรียญ USDT นะครับ ก็เอาไปเช็คนะครับที่แอปนี้นะครับแอป Crypto นะครับ Currency นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมาเช็คที่แอปนี้นะครับก็เข้ามาเช็คแอปนี้ครับ โอเค หลังจากเช็คที่แอปนี้เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการถอนนะครับ ไปที่กระเป๋า Satang Pro นะครับ240นะครับด้านล่างจะเป็นจำนวนไทยบาทนะครับผม ก็240 TRX นะครับถ้าเป็นเงินไทยก็600บาทนะครับ ก็วันนี้ครับทำออนไลน์นะครับ โดยการแชร์และก็โพสต์นะครับ บอกเล่านะครับระบบ Ox Cash ก็เกิดรายได้ขึ้นมานะครับก็600ถึง 1,000 นะครับ ผมคิดว่านะครับในยุคแบบนี้นะครับในการหาเงินก็ต้องแบบนี้นะครับโดยเฉพาะการลงทุนน้อยๆนะครับแบบ Ox Cash นะครับโดยที่ทำธุรกรรมผ่าน กระเป๋า Tronlink Pro นะครับก็ใช้ทุนหลักร้อยนะครับก็สามารถสร้าง รายได้ได้นะครับคราวนี้ผมจะมาถอนเข้า ตัว Satang Pro ตัวนี้นะครับก็เข้าไปที่ app Satang Pro นะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงที่ตัวยอดสุทธินะครับก็คือตรงรูปกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับผมก็แตะเข้ามาครับเมื่อแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ท่านก็จะเห็นตัวเหรียญ TRX นะครับซึ่งผมมีจำนวนเหรียญอยู่แล้ว306เหรียญ.9นะครับ ก็แตะเข้ามาครับเมื่อแตะเข้ามานะครับก็จะกดตกลงตรงนี้ครับผม กดตกลงนะครับท่านก็จะได้ลิงก์นะครับลิงก์ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ Copy ไปนะครับก็เขาจะขึ้นคัดลอกเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปที่กระเป๋า Tronlink Pro นะครับ มาที่กระเป๋า Tronlink Pro เสร็จแล้วนะครับผมก็จะ มาคลิกนะครับตรงตัว TRX นะครับตรงโลโก้สีแดงๆเมื่อแตะเข้ามาแล้วนะครับจะมีคำว่า send อยู่นะครับก็คือตรงนี้ครับเป็นการ ที่เราจะถอนเข้าไปนะครับผมก็เอาลิงก์นะครับที่คัดลอกตะกี้มาวางนะครับ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้กดคำว่า next ครับ กดคำว่า next นะครับ โอเคเมื่อกดคำว่า next เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใส่จำนวนครับ240นะครับ เมื่อ240นะครับผมโอเค ใส่240 เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกเครื่องหมายถูกนะครับ กด send ครับ เมื่อกด send นะครับ ก็ให้ตรวจดูนะครับ จาก from ตรง from แล้วก็ตรง to นะครับ จาก from ก็คือจากกระเป๋า Tronlink นะครับ to ก็ไปสู่กระเป๋าของ Satang Pro นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับว่าไป จากต้นทางไปสู่ปลายทางถูกไหมกด confirm ครับ เมื่อกด confirm เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่นะครับรหัส password ของกระเป๋า Tronlink ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วครับ กด confirm นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กด done ครับ เมื่อเหรียญไปแล้วนะครับ เหรียญไปแล้วเนี่ย เช็คจากตรงนี้และตรงนี้ครับ ตัวเลข 240 หายไปแล้วนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้ครับว่าการไปนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกเข้ามาเลยครับ ว่าไปถูกไหม เลขปลายทางนะครับ จาก from ไป to นะครับ นี่ฮะเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ลิงก์ก็คือ ไปสู่ปลายทางของตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ ไปตรวจดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปย้อนกลับไปที่กระเป๋า Satang Pro นะครับ ก็คือแอปตัวนี้นั่นเองนะครับ แอป Exchange กระเป๋า Satang Pro ซึ่งกลตรองรับอยู่นะครับ เราก็เข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรวจดูครับว่ามาหรือยังนะครับ ก็หมุน หมุนอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับว่ามาหรือยัง โอเค ถ้า ที่อยู่ปลายทางของกระเป๋านะครับอย่างเราไปต้องการที่จะตรวจนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับ ก็ให้มาเช็ค ตรงส่วนหลังแล้วก็ส่วนหน้าครับ ก็คือเช็คตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็หลัง4ตัวอย่างนี้ครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็ถูกต้องว่ามาถูกต้องไหมนะครับ สำหรับคนที่โอนใหม่ๆนะครับ บางทีคัดลอกไปไม่หมดนะครับ ก็ ต้องตรวจดูนะครับ ก็อันนี้ผมก็ตัว EKXZ นะครับ ตัวหลัง โอเค แล้วก็กลับไปดูตรงนี้ครับ KEXZ เนี่ยเห็นไหมครับ จะตรงกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้ นะครับ TKQQ นะครับ ก็ตรวจดูนะครับ ก็สลับไปดูที่กระเป๋าสตางค์ด้วยนะครับ TKQQ โอเคครับ ถูกต้องครับ คราวนี้ก็กลับมาดูครับว่ามาหรือยัง ยังไม่มานะครับ ยังไม่มาครับ รอสักครู่นะครับ แต่ในกระเป๋าสตางค์บอกมาเรียบร้อยนะครับ ตะกี้มีอยู่ที่ 306 เหรียญก็ยังคง 306 เหรียญอยู่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะ อันนี้มานะครับ เดี๋ยวต้องดูประวัติว่า ตรงส่วนนี้ครับ ฝากคำว่าฝากนะครับ นี่ครับ รอการตรวจสอบอยู่เห็นไหมครับ จะมีตรงนี้รอการตรวจสอบนะครับ เราก็รอนะครับ เราก็รอ ในระหว่างที่รอนะครับ ในระหว่างที่รอ โอเคทุกคนตอนนี้เหรียญก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับตะกี้306เหรียญนะครับ บวกกับอีก240นะครับ ก็เป็น546นะครับ.9ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ ถอน รายได้นะครับจาก Tronlink Pro นะครับเข้าสู่ กระเป๋า Satang Pro นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิก ใต้คลิปนะครับด้านล่างเนี่ยครับจะมีลิงก์นะครับเพื่อเข้ากลุ่มหรือไม่งั้นก็สอบถามโดยตรง กับผม Vee Investor Man นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม